พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
สมัยนี้นะครับเวลาที่เราไปเดินเลือกซื้อพวกวัตถุดิบตามตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับจะมีวัตถุดิบประเภทที่เป็นแบบสำเร็จรูปนะครับออกมาให้เราเลือกใช้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับการที่เราใช้วัตถุดิบประเภทนี้นะครับยิ่งเอามาทำเป็นแบบดัดแปลงเป็นเมนูอื่นนะนอกจากจะประหยัดเวลาแล้วเนี่ยยังสามารถคาดเดารสชาติได้อย่างไม่ยากด้วยครับอย่างวันนี้เราก็จะนำน้ำปลาหวานแม่พลอยนะครับมาดัดแปลงนะครับทำเป็นซอสราดปลากันตอนนี้ผมวอร์มน้ำมันเอาไว้นะครับอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนะครับอย่างนี้เนี่ยเราก็จะซับให้แห้งนะครับเวลาทอดมันก็จะลดโอกาสกระเด็นลงไปได้เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาบั้งปลาก่อนนะครับจะได้สุกเร็วๆ โอเคครับเราก็นำปลาลงไปทอดได้เลยนะครับอันนี้ก็ระวังกระเด็นนะครับทอดไปสักประมาณห้านาทีนะครับผมก็จะเร่งไฟนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับด้านอีกแป๊บหนึ่งก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ปลาของเราน่าจะได้นะครับเดี๋ยวผมพลิกดูแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคครับใช้ได้แล้วครับสุกแล้วก็สวยกรอบดีแล้วนะครับก็ยกขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้เลยนะครับ ในระหว่างที่เราพักปลานะครับเรามาทำตัวน้ำยำกันก็อย่างที่ผมบอกครับใช้เป็นน้ำปลาหวานตราแม่พลอยครับตัวนี้เนี่ยครับก็เครื่องแน่นเต็มๆคำครับมีทั้งหอมแดงกุ้งแห้งพริกขี้หนูครับซื้อไปฝากใครนะครับรับรองว่าไม่มีอายครับปกติแล้วเนี่ยเราเอามาจิ้มมะม่วงเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเพิ่มเครื่องอีกนิดนึงนะครับจะได้มีสีสันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับสูตรนี้นะครับสำหรับปลาหนึ่งตัวเราก็จะใช้ทั้งกระปุกเลยนะครับนะครับสีดูแบบเข้มข้นมากเลยนะครับผมจะทำการเจือจางเล็กน้อยนะครับด้วยน้ำสะอาด เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่พวกเครื่องต่างๆนะครับวันนี้ก็จะมีมะม่วงเปรี้ยวนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับนำมะม่วงไปแช่เย็นจัดๆก่อนจะช่วยเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับตัวน้ำปลาหวานแม่พลอยเนี่ยยังสามารถเอาไปดัดแปลงทำอะไรได้อีกหลากหลายเมนูครับไว้มีโอกาสครั้งหน้าจะนำสูตรมาแชร์กันครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ